สวัสดีครับผมก้องเต้นรถขนเงินนะครับ วันนี้จะพามาดู Nissan Teana ปี สองพันเก้า นะครับ ไฮโซหรูหรานะครับ ดูภูมิฐานราคาเบาสบายครับ ราคาถูกกว่า Vios City รถ City Car นะครับคันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้เป็นรุ่น สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะครับ เป็นเครื่อง สองพัน เบนซินนะครับ ไม่ติดแก๊สนะครับคันนี้ เลยใครดูภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกสีดำสวยนะครับ มีเก็บงานบ้างบางชิ้นนะครับ แต่ว่าผมก็มองว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ลูกค้ามือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูแลดีมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน กุญแจมีสองดอกนะครับ เป็น Keyless Entry แล้วนะครับ Push Start แล้วนะครับ ในส่วนของ สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะครับ เบาะปรับคนนั่งคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ภายในลายไม้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ที่สำคัญคันนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับ ภายในสีเบจเบาะหนังแท้นะครับ คันนี้เบาะเดิมๆโรงงานเลย ไปเดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวค่อยดูราคาตอนสุดท้ายครับ ราคาถูกมาก บอกเลย รถพร้อมโอน รับประกันการโอนทุกคันนะครับ รถบ้านบอกรถบ้านนะครับ รถประมูลบอกรถประมูลนะครับ มาอยู่ที่แสนเจ็ดแปดนะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แอร์เย็นนะครับ จอใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงซะหน่อย อ่ะ multifunction ใช้ได้ อ่า ได้หมดเลยนะครับ ใช้ได้หมดปะไปดูเครื่องกันดีกว่านะครับ เรามาดูเครื่องกันนะครับ เติมลมไนโตรเจน ดูล้อก่อน ล้อเดิมขอบ สิบหก นะครับ ยางโยโกปี ยี่สิบสอง โอ้ใหม่จริงนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีผมขับมาผมแบบจะดีเลยขนาดนี้นะครับ เครื่องเดิมดีนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ เดิมเดิมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ จะได้นี่ทีเดียวนะฮะ อ่ะ มา คันนี้ผมขายสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ก็บวกเพิ่มกันไปนะครับ ตามตกลงนะครับ รถบอกก่อนว่าคันนี้เคยติดแก๊สมา แต่ว่าถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องบล็อกเดิมเข้าไปโดยที่ไม่ติดแก๊สนะครับ อ่า นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาครับ ที่กล้องเต้นรถขนเงินนะครับ ไปแล้วครับ